โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง โดยในวันนี้นั้นผมก็จะมาแนะนำวิธีการผ่านเขาวงกตที่จะอยู่ในพื้นที่ของ map Enkanomiya แล้วก็จะเป็น quest ของเงาวิญญาณอีกด้วย ซึ่งในคลิปนี้นั้นผมก็จะมาบอกวิธีการผ่านกลไกเขาวงกตต่างๆ พร้อมกับไอเดียและการเฉลยการผ่าน ซึ่งกลไกเขาวงกตนั้นจะเป็นอย่างไรก็ไปดูกันเลย โดยเขาวงกตกลไกนั้นจะอยู่ตรงบริเวณมุมบนขวาของ map Enkanomiya ซึ่งเมื่อเรามาถึงแล้วเราก็จะพบกับเขาวงกตที่มีกลไกมากมาย ซึ่งบริเวณนั้นก็จะมีแผ่นหินที่คอยเป็นคำใบ้ให้เราอยู่ โดยก็จะเป็นคำใบ้ที่จะช่วยให้เราแก้กลไกได้นั่นเอง ให้เรานั้นมองเขาวงกตในราตรีนิรันดร์หรือตอนกลางคืนนั่นเอง มันจะเผยให้เห็นถึงกลไกที่ซ่อนเอาไว้ ซึ่งก็จะมีกลไกอยู่ทั้งหมดด้วยกัน 4 อัน ซึ่งเมื่อเราปรับเป็นตอนกลางคืนแล้วมองนั้น มันก็จะปรากฏเป็นเขาวงกตและกลไก 4 อันที่ถูกซ่อนไว้ก็จะปรากฏขึ้น ซึ่งนั่นก็จะตามแสงสีเหลืองนั่นเลย โดยไอเดียในการผ่านเขาวงกตตรงบริเวณนี้นั้น เรานั้นจะต้องทำทางภายในเขาวงกตให้สามารถเดินเชื่อมต่อกัน และต้องเชื่อมต่อในเวลากลางคืนเท่านั้นด้วย แต่ตัวของเรานั้นสามารถหมุนเขาวงกตได้เฉพาะตอนกลางวันเท่านั้น ซึ่งเรานั้นก็ต้องใช้หลักการจำและ trick เล็ก ๆ ที่ผมจะบอกก็คือ เรานั้นจะต้องหมุนกำแพงเหล่านี้ให้ทับซ้อนกับกำแพงมายาสีฟ้าในตอนกลางคืน ซึ่งถ้าหากใครไม่อยากลองเองแล้ว ผมก็มีวิธีง่าย ๆ เลย นั่นก็คือสามารถตีตามผมได้เลย โดยเรานั้นก็ต้องตีด้านขวา1ครั้ง ให้เขาวงกตด้านในหมุนขวา1รอบ เสร็จแล้วนั้นเราก็ตีด้านซ้าย1รอบก็เป็นอันเสร็จ โดยถ้าหากว่าใครจำไม่ได้ว่าตีไปกี่รอบแล้วนั้น ให้เรา warp ไปไกลๆและกลับมายังบริเวณเขาวงกตนี้ใหม่เรากลไกนี้ก็จะ reset ให้เรานั้นสามารถเริ่มใหม่ได้ตั้งแต่ต้นเลย โดยหลังจากนี้เราก็สามารถเดินเข้าไปในเขาวงกตได้แล้ว แล้วก็อย่าลืมปรับเป็นตอนกลางคืนก่อนล่ะ โดยตัวของเรานั้นก็ต้องเดินเข้าไปในเขาวงกตและใส่พลังงานธาตุเข้าไปในกลไกธาตุน้ำซึ่งถ้าหากเราทำถูกเสาพลังงานธาตุนั้นจะสามารถเชื่อมต่อภายในเขาวงกตได้ทันทีเลย โดยเมื่อเราใส่พลังงานธาตุครบทุกเสาแล้วนั้น ประตูกรงเหล็กที่อยู่ตรงบริเวณกลางเขาวงกตก็จะเปิดออก ซึ่งเมื่อเราลงมาแล้วนั้นเราก็จะพบกับกล่อง Luxurious Chest โดยเมื่อเราเปิดกล่องเรียบร้อยแล้วนั้น เราก็จะได้รับเหรียญรับรองของดาเตะ ของ Date ก็ได้อะจะเรียกชื่อแบบญี่ปุ่นทำไม ซึ่งเมื่อเราได้รับเหรียญมาแล้วก็จะมีวิญญาณปรากฏขึ้นมา โดยเมื่อเราเข้าไปคุยกับวิญญาณตัวของเขานั้นก็จะบอกว่าตัวของเขานั้นชื่อเดสหรือชื่อเดิมเดียดาลุสซึ่งตัวของเขานั่นแหละที่เป็นคนสร้างเขาวงกตแห่งนี้ขึ้นมาและตัวของเขานั้นก็ยังโอ้อวดตัวเองว่าตัวของเขานั้นเป็นสถาปนิกที่ดีที่สุดอันดับ 2 ของชาวเบียคุยะโคคุรองจากท่านอาเบระคาคุโนมิโคโตะที่เป็นผู้สร้างไดนิชิมิโคชิหรือหอคอยแห่งแสงนั่นเอง โดยตัวของเขานั้นก็ได้เชิญชวนเราให้ไปท้าทายเขาวงกตอีกแห่งที่เขาสร้างขึ้น ซึ่งภายในนั้นก็จะมีสมบัติและเหรียญรับรอง ซึ่งตัวของเดสนั้นบอกว่าถ้าหากมีเหรียญรับรอง2เหรียญแล้วก็สามารถเปิดคลังสมบัติได้ โดยตัวของเขานั้นก็จะให้กุญแจเขาวงกตอีกที่หนึ่งกับเรา เพื่อให้เราไปท้าทายนั่นเอง โดยเขาวงกตที่ 2 นั้นจะอยู่ตรงบริเวณ Serpent Head ซึ่งก็สามารถว้ามาตามแผนที่ได้เลย โดยเมื่อเรามาถึงแล้วนั้นเราก็จะพบกับประตูกรงเหล็ก ซึ่งเรานั้นก็สามารถนำกุญแจที่ได้มาเปิดลงไปได้ โดยเมื่อเราลงมาด้านล่างแล้วนั้นเราก็จะเจอกับปริศนากลไก โดยหลังจากที่ผมได้เดินดูบริเวณรอบๆแล้วนั้น ผมนั้นก็ได้เจอกับคำใบ้ที่จะช่วยให้เราไขปริศนาของกลไกบริเวณที่แห่งนี้ได้ โดยคำใบ้ในกลไกที่นี้ก็คือความสมดุล ซึ่งเรานั้นต้องดูคำใบ้ในตอนกลางคืนอีกเช่นเดิมทำให้ทางทั้งสองข้างนั้นสมมาตรกัน ซึ่งผมนั้นก็จะมาบอกไอเดียในการแก้ไขตรงนี้ก่อน เรานั้นจะต้องปรับไปเป็นเวลากลางคืนเพื่อดูคำใบ้ โดยเราจะเห็นว่ากำแพงสองฝั่งนั้นจะมีกำแพงสีฟ้าอยู่ แล้วก็จะมีลูกกรงเหล็กให้เรายกขึ้นยกลง แล้วก็แท่นสามเหลี่ยมที่สามารถตีได้ตอนกลางวันเพื่อเคลื่อนย้ายหิน โดยไอเดียของ quest นี้ก็คือ เราจะต้องทำผนังสองฝั่งให้เหมือนกัน ซึ่งก็สามารถลองไปทำดูกันได้ โดยหลังจากนี้นั้นก็จะเป็นการเฉลย หากใครที่ไม่ได้อยากทำเองก็สามารถทำตามผมได้เลย โดยเรานั้นจะมาทำความเข้าใจสำหรับด้านซ้ายด้านขวาก่อน โดยตัวของผมนั้นจะมองจากเครื่องเปลี่ยนเวลาเป็นหลักว่าด้านไหนซ้ายด้านไหนขวานะ โดยก่อนอื่นนั้นเราต้องปรับเปลี่ยนเวลาไปตอนกลางวันซะก่อน เพื่อที่เราจะสามารถกดใช้กลไกสามเหลี่ยมได้ โดยผมนั้นก็จะเดินไปยังฝั่งตรงข้ามซะก่อนที่จะเป็นทางตรงข้ามกับแท่นเปลี่ยนเวลา เพื่อดึงคันโยกลูกกรงออกมา และเดินไปตีทางด้านซ้าย ซึ่งก็จะเป็นทางด้านซ้ายของเสาเปลี่ยนเวลานั่นเอง เป็นการตีเพื่อให้ผนังหินมาทางด้านซ้ายสุด ซึ่งจะเป็นการนำแผ่นผนังหินมาอยู่ทางด้านซ้ายทั้งหมด โดยเมื่อแผ่นหินมาอยู่ทางด้านซ้ายหมดเสร็จแล้วนั้น เรานั้นก็จะกลับไปปิดลูกกรงที่เราเปิดไว้ โดยเมื่อปิดลูกกรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น เรานั้นก็จะกลับมาตีหินสามเหลี่ยมด้านขวา เพื่อให้แผ่นหินตรงกลางที่ไปฝั่งนู้นกลับมาอยู่ตรงกลาง และผมนั้นก็จะกลับมาดึงคันโยกที่อยู่ตรงบริเวณแท่นเปลี่ยนเวลา เสร็จแล้วจึงไปตีกลไกเสาสามเหลี่ยมทางด้านขวา โดยเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ผมก็จะกลับไปเอาคันโยกลง โดยเมื่อเราเอาลงเสร็จแล้ว ผมก็จะไปตีกลไกสามเหลี่ยมฝั่งซ้าย เพื่อหินแผ่นตรงกลางที่ไปอยู่ฝั่งนู้นนั้นกลับมาอยู่ตรงกลาง เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ และเราก็สามารถปรับเวลาไปตอนกลางคืนได้เลย โดยเมื่อเราเปลี่ยนไปตอนกลางคืนเราก็จะพบว่ากล่องสมบัตินั้นสามารถเปิดได้แล้ว ซึ่งเรานั้นก็จะเปิดเพื่อรับเหรียญรับรองของเดทซึ่งเรานั้นก็จะได้รับความสำเร็จมาด้วย และเราก็จะกลับไปคุยกับเดทเพื่อเปิดคลังสมบัติกัน และเมื่อเรากลับมาหาเขาเราก็จะบอกเขาว่า เรานั้นสามารถเคลียร์เขาวงกตของเขาได้แล้ว และก็นำเหรียญรับรองมาครบทั้งสองเหรียญเรียบร้อย และในตอนนี้เราก็สามารถเปิดคลังสมบัติของเขาได้แล้ว ซึ่งเรานั้นก็เดินลงไปด้านล่างของเขาวงกตก็จะพบกับประตูที่ต้องใส่เหรียญรับรอง2เหรียญ ซึ่งเรานั้นก็สามารถเปิดได้เมื่อใส่เหรียญเข้าไป โดยภายในนั้นก็จะมีกล่องสมบัติเราอยู่ โดยเมื่อเราเปิดกล่องก็จะเป็นการเสร็จภารกิจการท้าทายของเดทพร้อมกับหนังสือที่เป็นไอเทม quest ซึ่งในตอนนี้เรายังไม่ทราบว่าจะใช้ทำอะไร เรานั้นก็ต้องรอดูในอนาคตที่ไม่ไกล ผมว่าอีกไม่นานก็ต้องน่าจะได้ใช้แหละ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป โดยสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณที่ฟังมาถึงจุดๆนี้ และก็หวังว่าคลิปนี้นั้นจะพอมีประโยชน์ และทุกคนนั้นก็สามารถแก้กลไกเขาวงกตได้ ถ้าหากตัวของผมนั้นมีอธิบายผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัย หรือถ้ามีเรื่องสงสัยตรงบริเวณไหนก็สามารถสอบถามกันได้ ซึ่งสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไปสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละ บ๊ายบายจ้า